วันพระได้เนาะมื้อนี้เนาะ
นี่วันพระ
15 ค่ำ
เด่น8แล้วมื้อ
เดือน 8
ได้ก็มีให้เห็นละ8ลวดเลย
หนึ่ง
เห็นแท้ๆ8มื้อนี่คันบ่มักถูกจับให้ มันมีให้เห็นละ8มื้อนี่มันเด่นเด้
โอ
คันเขาบ่เอานี้อีกคันเบิ้ลก็มัน88นั่นละ
้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เซียนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พูดคุยกับพี่น้อง FC เฮาทักทายไปเป็นได้โศกมันกันบ่
ก็สิได้เสียผู้เพิ่นอยู่ทั้งพุ่นตัวกันทั้งเฮาบ่มีสิทธิ์ถือ
ทางอุบลพุ่นติ
แม่น
ทั้งเฮาเอาทั้งไทยบ่
ทางเฮานี่เล่นท้ายเพิ่นเล่นหัวมันบ่
แม่น นี่เล่นงูกินหางเลยวะเฮา
เล่นเกี่ยวกันเลย
เล่นงูกินหางติ
งูกินหางกินกลางตลอดตัวไปหมดเลย
พี่น้อง FC ก็รอให้เซียนเขียนไปเฮาก็ฟังเสียงปากกาไปนำเด้อ
วันพระได้เนาะมื้อนี้เนาะ
นี่วันพระ
15 ค่ำ
เด่น8แล้วมื้อนี้
เดือน 8
ได้ก็มีให้เห็นละ8ลวดเลย
หนึ่ง
เห็นบ่ เส้นวิ่งเส้นหลุดเน้นไปเลยเด้อครับ8มีให้เห็นว่าซั่น
ลวดเลยลวดเลยมีให้เห็นแท้ๆ8มื้อนี่คันบ่มักถูกจับให้
โลดแปดโลดแปดมาแท้ตีเซียน
ลวดเลย แม่นวันพระแต่เก่าเป็นจังซั่นคันบ่เอานี้อีก
อันบ่นี้8อีก
แม่นคันบ่เอานี้อีก
ให้เถือกน้ำแน่ยาวนี้เหมือนไรเถาะ
เห็นว่าก็ให้ถือ
จองไว้แน่
ลวด
นำ
คุณ
เลย
แน่
วีระบอกว่าเอาขึ้นเอาขึ้นมาคั่นคุณสุภาวดีว่ามันบ่กล้านั่นซุมื้อดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
8มีเห็นเด้อ กัน
เอาเขียนเลยเซียน
เพิ่นก็สิปั่นให้เฮาอยู่คือเก่า
คิดว่าต้องมีให้เห็นละ8มื้อนี่มันเด่นเด้
โอ
คันเขาบ่เอานี้อีกคันเบิ้ลก็มัน88นั่นละ
้
นั่น
บุ้
งานพี่น้องเขียนไว้นำเด้อ
ย
รูด8ลวดมื้อนี่
ฟังเอาโลดพี่น้อง มาแน่บ่พลาดแปด
กันมันเที่ยเสี้ยนจับบ่ถือแต่ว่ามีให้แท้ละ8มื้อนี่
อย่าประมาทหาเสี้ยนจับบ่ถือแต่ว่าติด8ตัวใด
รูดลวด
รูดเลย
เพื่อความชัวร์
ตัว
มือนี้เด่น5กับ8บ่เซียน
แม่น
เอาพี่น้องได้เลขเด่นไปแล้วครับ5กับ8
มันสิมาน้ำกันบุ
เดี๋ยวมาจับใส่กันอยู่เด้น่ะ
เซียนก็จับให้คือเก่าหั่นละ5กับ8จับให้แล้ว จับให้แล้ว5กับ8เด่น5เด่น8นะครับ8เด่นแห้งว่าสันเซียนว่า
บุ
งาน
้ยเด่นไปที่8
วงกลมให้แล้ว8นะครับ
รูดรถ
วิ่งรูดไปเลยนะครับ
บนล่าง
วิ่งรูดบนล่างเลยที่เสี้ยน
รูด
แม่น
แปด
มีให้เห็นแท้ๆมือนี่ คัน
เซียนมั่นใจ
เขาเว้าหนี้อีกว่า ได้ยินเว้า
ตัวไหนก็บอกนี้เสี้ยน
ได้ยินเขาเว้าเดี๋ยวนี้
อย่าสอคักไร
อย่าสอคักแล้วติ
มันสิหาย
เอาเสียวนี้
เขาเสียวนี้
เอาก็ดักเอาเป็นได้แม่ติ
ดักเลยเสี้ยนดัก
กันซอ กันซอกันคักเขาล็อกเนี่ย
พี่น้อง FC เพิ่นว่า
ตามนั่นเนาะพี่น้อง
เราจะปากแข้งบ่
อย่าปากแห้งยิ้มเอา ยิ้มทักทายเอามันจังบ่ฮู้ มี12หางซ้ำเก่าเนาะเซียนเนาะ
แม่น บ่จับเบิ้นให้เด้อเบิ้นก็88
เอาถ้าเบิ้ลก็88เด้อพี่น้อง
8 88 44 55นี่ละ
โอ้แปะแปะ 4 4 5 5
884455ว่าสั่นถ้าจับเบิ้ล
ตามนี้ละติ
แม่น
เด่น5กับ8นะครับจับคู่56 58
ไม่
ห้อย 58คือมี2ตัว
ผิดหยังน้อบาดนี้
เซียน
หึ
58คือเขียน2เที่ย
ว่าหาเก้าตัวละบัดใดบ่มันสิมาตัวนี้อีหลีบ่
โอ้
58เขียนแล้วเขียนอีก
เอาสีแดงทับเอา
ว่าเป็นหยังดอกจังบอกพี่น้องเพิ่น
เห็นอยู่ดอก
มันสิมาตัวนี้อีหลีบ่ มือพาไปบ่
เลขมือพาไปตัวนี้
มือพาไป58คันมาตัวนี้ก็สิเข้าหลายอาจารย์อยู่เนาะ58
พี่น้อง FC ว่า เลข3ตัวขอ6ชุดมันจังปังว่าซั่น
คันเกินนั้นบ่ปังบ่
มื้อนี้8พุ่นแล้วพี่น้อง
เอาหกบ่
เอา6หางว่าซั่นมันจังปังว่าซั่นเพิ่นว่า
ไม่ ว่าเอาไปไว้แต่เบิ่งอยากซื้อก็ซื้อหกหางตัว
เด่นให้คือเก่าหั่นล่ะเนาะ
แม่น
เซียนจับมาให้8นะครับ
เพิ่มไป2
เพิ่มไป2ถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังว่าซั่นเซียนว่าจับให้ซื้อ
จับให้แปดหาง
แม่น56 58 59 50 16 18 19 10 48 41 79 89
หาเก้าเด้อนี่
59ตัวที่เขียนซ้ำมือหนึ่งเนาะ
นี่แหละตัวหนึ่ง แม่น
วงกลม 58 59 18 19 48 41 มื้อนี้วงกลมให้หกหางบ่เซียน
นี่ละ เห็นเพิ่นว่าอันนั้น
เน้น
ว่าให้
เด่นไปที่ติดแปด
เนี่ย
นะเขียนแต่พุ่นมัน
แล้วไปสีเพิ่นก็ได้ดอกซุ้มวงอันซุ้มตัวเด่นเด่นมัน
เอาจังซี่แล้วมันจังชัด เอาแต่วงกลม
มือนี่คิดว่าสิเขาบ่เซียนมือนี่
เขา
เขาแท้อันบ่
บ่เขาได้พี่น้องเพิ่นหมดเงินไปหลายแล้ว
เจ้าอย่าตัวพี่น้องข่อยดิ
บ่ได้ตัวแล้ว
เขียนตามสูตรเนาะเซียน
เขียนตามสูตรนะ
แต่ว่ามั่นใจว่าสิเขาแท้เนาะ
เซียนแฮงอยากให้เขาคู่มือเนาะเซียน
แม่น
จะได้588ไปอยู่ข้างหน้าว่าซั่นพี่น้อง FC เพิ่นว่า
โอ้ย เป็นหวัดแล้วบัดนี้
588ไปอยู่ข้างหน้าว่าซั่น
เพิ่นก็ได้คือเก่า
ได้อยู่
พี่น้อง FC แคปหน้าจอเด้อ
บ่มักจับให้ก็รูดรถแปดมื้อนี่
โอ้เซียนใจแปดมา คันเป็นวันพระใหญ่นี่มักมาบ่เซียน
แม่น
หนึ่งขึ้นจักหน่อยนะเซียน
ชุดสามตัว เซียนวงไห้สามชุดนะครับ
นี่ล่ะตามหางนั่นละ
สามหางเซียน มักชอบเป็นส่วนตัวนะครับ สองตัว12หาง